สวัสดีค่ะ วันนี้ซาซ่าจะพาไปชมที่ดินในโครงการทอสกานานะคะ ซึ่งในโครงการนี้เรามีอยู่หนึ่งแปลงเนื้อที่จะ402 ตารางวาค่ะ เดี๋ยวเราไปชมที่ดินกันนะคะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ดินในแปลงทอสกานาแล้วนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ มีเนื้อที่ทั้งหมดเนี่ย402 ตารางวาค่ะ
เอกสารสิทธิ์เขาเป็นอะไรครับคุณซาซ่า
เอกสารสิทธิ์เนี่ยเขาเป็นโฉนดคุดแดงนะคะ
โฉนดคุดแดงนะครับ
ค่ะ
วิวที่เราเห็นด้านหลังเนี่ยเป็นวิวอะไรครับ
ด้านหลังของซาซ่าเนี่ยเป็นวิวเขาใหญ่
วิวเขาใหญ่นะครับ
เป็นเขาใหญ่วิวผากระดาษนะคะ ตรงนี้จะเป็น
อ๋อครับที่
เขาเรียกว่าวิวผากระดาษค่ะเห็นชัดเจนมาก
ต้อง บอกอย่างนี้ครับว่า จะมีที่ดินไม่กี่แปลงนะครับที่
ค่ะ
สามารถที่เห็นวิวผากระดาษเต็มใบขนาดนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
หน้าฝนเนี่ยก็จะมี
น้ำตก
เหมือนกับน้ำตกนะครับ
ค่ะ
ลงมาจากจุดนี้เลยนะครับจุดนี้เลย นะครับ ตัวที่ดินเหนือที่ 402 ตารางวานะครับ
402 ค่ะ ใช่ค่ะ
อยู่ในโครงการ Toscana Valley เขาใหญ่นะครับ
ค่ะ
ฝั่งนี้เป็นโรงแรมหรือเป็นอะไรครับคุณซาซ่าเนี่ยเห็นอยู่
อ๋อฝั่งนี้ก็จะเป็นโรงแรมนะคะ ลาคาเซต้าค่ะ
อ๋อใกล้ๆโรงแรมราคาเซ็นต้านะครับมีเพื่อนบ้านนะครับมีเพื่อนบ้านแล้วก็ฝั่งตรงข้ามเยื้องๆกันก็จะมี
ใช่ มีเพื่อนบ้าน
บ้านพักตากอากาศอยู่หนึ่งหลังนะครับ
อ๋อใช่ค่ะ แล้วก็ติดถนนดำนะคะ
ถนนดำเนี่ยคือเป็นถนนในโครงการ ของทอสคานานะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ซึ่งก็ไฟฟ้าเป็นระบบใต้ดินนะครับ
ค่ะ
แปลงนี้ถ้ามองจากจุดนี้เนี่ยตัวที่ดินเองจะสูงกว่าถนนเนี่ยประมาณสัก1.50 เมตรถึง2 เมตรเลยนะครับ
อืมถูกต้องค่ะ
ครับ
ค่ะ
เป็นอีกหนึ่งแปลงที่น่าสนใจต้องบอกว่าถ้าเรามาเขาใหญ่เนี่ย ที่ดินสักแปลงที่ สวยๆนะครับอยู่ในโครงการ เบอร์ต้นๆของเขาใหญ่ก็ต้องบอกว่าเป็นโครงการ Toscana Valley นะครับ
ใช่ค่ะ
ตัวที่ดินแปลงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแปลงที่เป็น rare item นะครับ คุณผู้ชมท่านใดสนใจก็ลองติดต่อคุณซาซ่าเข้ามานะครับเดี๋ยวผมแปะ ID ไลน์ไว้
ได้ค่ะ
นะครับ ทำเลถือว่าดีมากนะครับอยู่ในทำเลที่
ก็คืออยู่
อากาศดีมากนะครับทำเลอากาศดีมากแล้วก็
ใช่ก็คือเขาอยู่ใกล้เขาใหญ่อะค่ะ
อยู่ใกล้ๆเขาใหญ่เลยอยู่เห็นวิวผากระดาษเต็มใบนะครับ
ใช่ค่ะใช่ ชัดเจนมากแล้วก็ที่นี่และที่นี่เขาก็อากาศดีด้วยค่ะ
สวยมากนะครับ ที่นี่อากาศดีด้วย
เย็นสบาย
ครับ
อยู่กับธรรมชาติจริงเลยค่ะ
กลางคืนเนี่ยประมาณสักทุ่มหนึ่งสองทุ่มก็น่าอยู่ประมาณสัก20 องศากลางๆนะครับ
ค่ะ
หน้าร้อนนะครับส่วนหน้าหนาวก็ไม่ต้องพูดถึงเลยว่าอากาศจะดีแค่ไหน คุณซาซ่าครับเดี๋ยวเราเดินลงไปดูถนนด้านล่างเลยครับคุณซาซ่าเดินนำหน่อยครับ
ได้ค่ะเดี๋ยวตามซาช่ามานะคะ ตามเลยค่ะ
ตอนนี้เรายืนอยู่บนถนนแล้วนะครับ
เนี่ยค่ะถนน
ถนนของโครงการถือว่าดีมากนะครับ ระบบไฟฟ้าเป็นระบบใต้ดิน คุณZaZaครับสรุปแปลงนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ
สรุปอีกรอบนึงนะคะ แปลงนี้นะคะมีเนื้อที่ทั้งหมด 402 ตารางวานะคะ เอกสารสิทธิ์เขาเป็นโฉนดคุดแดง เปิดขายในราคา ยกแปลงนะคะ 18 ล้านบาทค่ะ
18 ล้านบาทนะครับ เป็นราคาที่ยังคุยกันได้อยู่นะครับ
ได้ค่ะ
18 ล้านบาทนี้ก็ตีเป็นตารางวาอยู่มาทัก 45,000 นะครับ
ถูกต้องค่ะ
ถ้าชมถ้าชอบเรื่องราคาก็ต่อรองกันอีกทีหนึ่งนะครับ
ค่ะ
เป็นอีก rare item นะครับ เป็นอีกหนึ่งแปลงที่เป็น rare item สำหรับ คุณผู้ชมท่านใดที่มีกำลังถึงนะครับ แล้วก็
อยากได้วิว
อยากได้วิวอย่างนี้นะครับ วิวผากระดาษสวยๆอย่างนี้เลย แล้วก็อยู่ในทำเลของหมู่บ้านทอสกานาซึ่งเป็น ต้องบอกว่าเป็นเบอร์หนึ่งของเขาใหญ่เลยก็ว่าได้นะครับ
ใช่ค่ะ
ก็ติดต่อคุณZaZaเข้ามานะครับ
ค่ะ
EP นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ไว้ค่อยเจอกัน EP หน้านะครับ คุณ ZaZa
ซาซ่าก็ขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราพบกันใหม่ใน
ครับ
EP หน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ